โรงแรมแทมมารินด์การ์เด้นระยองค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ
อยู่เส้นสุขุมวิทค่ะ สุขุมวิทสามสิบเอ็ด
แทมมารินด์การ์เด้นโฮเทลระยองค่ะ สระว่ายน้ำอยู่ชั้นสองนะคะ แล้วก็ฟิตเนสอยู่ข้างๆกัน ปิดสามทุ่ม เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ เจ็ดโมงใครอยากออกกำลังกายตอนเช้านะคะ โรงแรมแทมมารินด์การ์เด้นระยอง
อยู่ใจกลางเมืองเลย
รีวิวห้องพักโรงแรมแทมมารินด์การ์เด้นระยองค่ะ มีคีย์การ์ดนะคะ เข้ามา ด้านนี้มีที่ไว้กระเป๋าค่ะ ตู้เก็บเสื้อผ้า ไดร์เป่าผม ตู้เซฟค่ะ ตู้เย็น ตู้เย็นมีน้ำดื่มให้สองขวด กาแฟ ทีวีค่ะ แอร์ แล้วก็ไฟที่ไว้สำหรับทำงานค่ะ มีที่นั่งกินข้าวได้ แล้วก็เตียง ตอนนี้มาดูห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ มีโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ ผ้าเช็ดตัว หมวกคลุมผม swimming pool อยู่ที่ชั้นสองนะคะ มีฟิตเนสด้วยค่ะ เป็นทางเดินโถงทางเดินนะคะ ด้านนี้ก็เป็นห้องพักเหมือนกันค่ะ ฟิตเนสก็อยู่ที่ชั้นสอง เวลาให้บริการสระว่ายน้ำ เจ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ เข้ามาปุ๊บก็เปิดเลย โอ้ สระสบายนะคะ ไลซ์โมเรสโลง เปิดตั้งแต่หกโมงถึงสิบโมง อาหารเช้าค่ะ ชื่อเมนูบอกนะคะ ข้าวผัดหมู โอ้ ข้าวผัดเหมือนข้าวผัดรถไฟค่ะ ปลาผัดชา โอ้ มีผัดผักนะคะ กะหล่ำปี ปลาผัดชา ผัดไก่ มีเมนูบอกค่ะ อืม ไก่ ผัดหมี่ซั่ว มีแพนเค้ก ไส้กรอก แฮมค่ะ ไข่ดาว เมนูสลัด มีน้ำสลัดนะคะ สลัดครีม สลัดญี่ปุ่น ผลไม้ค่ะ ถั่ว ผักสดๆนะคะ มีคอนเฟกค่ะ แยมเนย ขนมปังขาว ขนมปังโฮลวีต เลือกปิ้งได้ตามชอบใจนะคะ โอ้ มีกาแฟสดด้วยค่ะ ชอบแบบไหนก็กดเลยนะคะ นี่ บองคาเฟ่ค่ะ กาแฟสด น้ำก็มีน้ำดื่ม น้ำส้ม น้ำมะตูม แล้วก็นมสด ซุปมันฝรั่ง อืม อันนี้ข้าวต้มกุ้ย กับข้าวต้มค่ะ ห้องอาหารเขากว้างนะคะ เปิดตั้งแต่หกโมงถึงสิบโมงเช้าค่ะ ที่โรงแรมแทมมารินด์การ์เด้นรีสอร์ทระยอง เช้าที่โรงแรมแทมมารินด์การ์เด้นรีสอร์ทระยองค่ะ มื้อเช้าค่ะ มีสลัด ข้าวต้มกุ้ย ก็กาแฟลาเต้ น้ำมะตูม